เจด้าลูกพ่อเจสวมเสื้อตัวจิ๋วเผยความเซ็กซี่เกินต้าน ฉลองวันเกิดกับแก๊งเพื่อน เผลอแป๊บเดียวโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วสำหรับเจด้าจิดาริน ลูกสาวคนโตของพ่อเจเจตริน กับอดีตภรรยาจีน่าจิดาภา สาวสวยที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่เจ้าตัวยังมีความสามารถหลากหลาย โดยเธอได้มีโอกาสเรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ทั้งยังมีความสามารถในการเต้นแจ๊ส ฮิปฮอป แท็ป และอีกหลาย ๆ แนว สมกับที่เป็นลูกของนักร้องซุปตาร์จริง ๆ ล่าสุดทำเอาแฟน ๆ ถึงกับตาค้างกันเป็นแถว เมื่อเจด้าโพสต์ภาพเผยมุมแซ่บผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @jjeda โดยในรูปเจ้าตัวได้อวดแฟชั่นสุดเซ็กซี่ สวมเสื้อตัวจิ๋วแมทกับกางเกงยีนสีซีด ขณะออกไปฉลองวันคล้ายวันเกิด อายุครบ 23 ปีกับแก๊งเพื่อน งานนี้บอกเลยว่าแซ่บซี้ดเข็ดฟันมากเวอร์ ถึงจะมีเสื้อคลุมด้านนอก แต่ก็เก็บซ่อนความฮอตของเธอไม่อยู่จริง ๆ ป่านนี้ไม่รู้พ่อเจจะเตรียมถือไม้เรียวรออยู่แล้วหรือยังนะ ขอขอบคุณภาพ แหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ